สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Keep Out เป็นหนังปี 2019 กับเรื่องราวของคู่หูล่าท้าผี ที่ชื่นชอบการพิสูจน์เรื่องลี้ลับต่างๆ โดยนำพาตัวเองเข้าไปอยู่ในบ้านร้าง เพื่อถ่ายทำคลิปวิดีโอลง YouTube แต่สถานที่ล่าสุดที่พวกเขาเลือก คืออดีตที่พักอาศัยของตระกูลแคโลเวย์ที่เล่าขานสืบต่อกันมา ว่าเกิดโศกนาฏกรรมเลวร้ายขึ้นกับคนในครอบครัวนี้ กับการที่ปู่จับลูกหลานมาทดลอง และปล่อยให้ตายทั้งเป็น เปิดเรื่องมาที่อเล็กและโนอาคู่หูยูทูบเบอร์ที่โด่งดังเป็นพลุแตกในโลกโซเชียล กับช่องกรีนคานสกายที่ผลิตรายการเอาใจคนชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับ ด้วยการออกกองพิสูจน์สถานที่อาถรรพ์ต่างๆ และในค่ำคืนนี้เป้าหมายของพวกเขาก็คือบ้านร้างเช่นเคย โนอามาตามเวลานัดหมาย โดยมีอเล็กยืนรออยู่ก่อนหน้า ทั้งคู่พูดคุยกันครู่หนึ่ง หลังจากไม่ได้เจอกันมาพักใหญ่ เพราะต่างฝ่ายต่างต้องแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งก็ยังคงไม่ลืมธรรมเนียมเดิมนั่นก็คือการจับมือที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมาเอง และมีความเชื่อว่ามันจะช่วยปลุกพลังกายพลังใจให้แข็งแกร่ง และจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จสิ้น ก็พากันเดินเข้าไปยังจุดหมาย มันคือสถานที่ที่คนภายนอก ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้เลยสักคน แต่ไม่ได้ทำให้อเล็กและโนอารู้สึกสะเทือนเลยสักนิดกลับเคยชินกับความมืดและสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ด้วยความที่ทั้งคู่ผ่านการสำรวจบ้านร้างมาหลายสิบหลัง ซึ่งก่อนจะเข้าไปข้างในก็ได้ยืนถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าตัวเองมาเยือนสถานที่แห่งนี้แล้ว แต่หลังจากอเล็กกดชัตเตอร์ แสงไฟสว่างวาบทำให้ร่างปริศนาที่ซ่อนอยู่ เคลื่อนกายหนีไปขณะพวกเขาไม่ทันสังเกตเห็น จากนั้นก็เดินเข้าไปในตัวบ้าน รอบข้างเต็มไปด้วยต้นไม้รกร้าง และบรรยากาศชวนขนลุกอเล็กบอกว่ากว่าจะได้สถานที่น่ากลัวแบบนี้ เขาต้องเสียเวลาพลิกแผ่นดินหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตตั้งหลายวัน แล้วก็พยายามเปิดประตูออก ปรากฏว่ามันล็อกกลอนแน่นหนา อเล็กเลยพังมันให้จบๆเรื่อง ข้างในเต็มไปด้วยซากสิ่งของถูกทิ้ง ท่ามกลางหยากไย่และฝุ่นที่รบกวนระบบหายใจของพวกเขา จากนั้นโนอาก็พูดตามข้อมูลที่ได้ศึกษามา บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวแคโลเวย์ที่ส่วนใหญ่แล้วสมาชิกภายในบ้าน ประกอบอาชีพเภสัชกรรม นั่นก็คือการสังเคราะห์ตัวยาจากธรรมชาติ ให้เป็นยาสำเร็จรูป หรือที่เรียกติดปากว่าการปรุงยา ตามตำนานเล่าว่าปู่ของตระกูลแคโลเวย์ได้ทำการทดลองกับลูกๆ ตั้งแต่พวกเขายังเป็นทารก เริ่มจากการทำให้แหกปากร้องไม่ได้ จากนั้นก็ทรมานจนตายทั้งเป็น ขณะสำรวจภายในบ้านอยู่นั้น ดูเหมือนโนอาจะเห็นอะไรบางอย่างกองอยู่บนพื้น ก็เลยเดินเข้าไปตรวจสอบ ด้วยความประมาททำให้พลาดล้มลงจนพบเข้ากับซากสัตว์ที่ถูกกัดแทะไม่เหลือชิ้นดี นั่นทำให้ทั้งคู่เริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านร้างแห่งนี้ เลยจะพากันไปตรวจสอบยังจุดอื่น ซึ่งขณะที่เดินออกไปศพเมื่อครู่ก็ถูกบางอย่างลากหายเข้าไปในความมืด เมื่อลงมาถึงชั้นใต้ดินก็ต้องตกใจให้กับเสียงประหลาดพร้อมกับรอยข่วนบนผนังที่คล้ายกรงเล็บของสัตว์โนอาบันทึกภาพทุกอย่างภายในบ้านเพื่อเก็บไว้เป็น footage สำหรับตัดต่อแล้วอเล็กก็ฉายไฟไปเจอกับข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่าเราสร้างสิ่งนี้เพื่อพวกเขาโนอาที่เริ่มรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มันน่ากลัวมากกว่าทุกที่ที่เคยสัมผัสจึงบอกกับอเล็กว่าฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้วแต่พูดยังไม่ทันขาดคำมือปริศนาก็โผล่ออกมาด้านหลังพยายามกระชากร่างของชายหนุ่มอเล็กไม่ปล่อยให้มันทำได้ง่ายๆโดยเหนี่ยวรั้งร่างของโนอากลับมาทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมากแม้จะวิ่งหนีออกไปจากบริเวณนั้นทันทีแต่ยังไม่วายหันกลับมาพิสูจน์ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่เมื่อโยนไฟฉายใส่ปรากฏร่างผอมแห้งของตัวประหลาดที่กำลังจ้องมองพวกเขาอเล็กและโนอารู้ดีว่าสิ่งมีชีวิตเบื้องหน้าเลวร้ายเกินกว่าจะรับมือต่างพร้อมใจวิ่งออกไปไม่คิดชีวิตหาทางขึ้นไปชั้นบนให้เร็วที่สุดแต่กลับจำทางผิดหลงเข้าไปอยู่อีกห้องจนพบเข้ากับศพของชายคนหนึ่งที่นอนจมกองเลือดเวลาเดียวกันมันก็โผล่มาเจอเข้าตะครุบโนอาจนล้มลงกับพื้นกัดแทะลำตัวชายหนุ่มทั้งเป็นด้วยความที่ร่างของมันอยู่ในความมืดอเล็กที่มองเห็นไม่ชัดเลยใช้แสงสว่างของชัตเตอร์เข้าช่วยแล้วภาพเบื้องหน้าก็แสดงให้เห็นถึงความสยดสยองของอสูรกายชั่วร้ายที่ปากเต็มไปด้วยเลือดของโนอาเพื่อนรักของเขาอเล็กหลบหนีพร้อมกดชัตเตอร์ไปด้วยเพื่อตรวจสอบว่ามันตามมาหรือไม่ปรากฏว่าร่างผอมแห้งใกล้เข้ามาทุกทีเมื่อขึ้นไปถึงชั้นบนความซุ่มซ่ามทำให้อเล็กพลาดล้มลงอสูรกายตนนั้นที่ตามมาทันพอดีกลับตะครุบตัวชายหนุ่มพลาดส่งผลให้อเล็กหนีออกมาจากบ้านอาถรรพ์ได้สำเร็จและไม่สนใจชีวิตของเพื่อนรักที่บัดนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงฉับพลันก็วิ่งถึงตัวรถเร่งมือสตาร์ทเครื่องยนต์ในทันทีเมื่อเปิดไฟหน้ากลับเห็นว่ามันยังตามมาไม่ลดละก่อนเข้าเกียร์ถอยหลังหวังออกไปให้เร็วที่สุดจนชนเข้ากับรถของโนอาที่จอดขวางทางอยู่ส่งผลให้เครื่องยนต์4ประตูไม่สามารถขับเคลื่อนออกไปได้จังหวะเดียวกันอสูรกายก็โผล่พรวดเข้ามาข้างในสวาปามชิ้นเนื้อตรงหน้าด้วยความหิวกระหายจนสัญญาณชีวิตของผู้ที่ลองดีดับวูบลงแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Keep Out หนังก็ได้สื่อให้เห็นนะครับว่าบ้านผีสิงอยู่คู่กับความเชื่อหลากหลายวัฒนธรรมและศาสนาที่ยังคงเชื่อว่าโลกหลังความตายมีวิญญาณล่องลอยอยู่และวนเวียนเฝ้าดูสถานที่ที่พวกเขาผูกพันไม่ยอมจากไปไหนถูกกล่าวขานว่าเป็นสถานที่อยู่อาศัยของคนตายที่อาจต้องจบชีวิตลงเพราะอาการป่วยฆ่าตัวตายหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุนแรงอย่างเช่นการฆาตกรรมนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม ถึงไม่ควรพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงอยู่ในนั้น เข้าไปลบหลู่หรือล้อเล่นกับมัน เพราะขึ้นชื่อว่าบ้านร้าง หรือบ้านผีสิงย่อมคาดเดาไม่ได้เลยว่า เมื่อก้าวเท้าเข้าไปแล้ว จะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งไม่แม้แต่อันตรายจากสิ่งลี้ลับเพียงอย่างเดียว แต่จะแน่ใจได้อย่างไรว่าบ้านร้างที่คุณเข้าไปนั้น จะไม่มีอันตรายจากมนุษย์ ซึ่งอาจเป็นที่หลบซ่อนจากผู้ร้ายฆาตกร หรือพวกติดยาก็ได้ ที่รอเวลาให้เหยื่อพลาดหลงทางเข้ามาให้เชือด ฉะนั้นหากต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยงนี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ก็ไม่ควรบุกรุกเข้าไปในยามวิกาลและควรพาผู้ปกครองหรือเพื่อนๆเข้าไปด้วย เพื่อจะได้ไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับอเล็กและโนอาที่ต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับสิ่งที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเจอครับ พูดคุยเรื่องหนังและติดตามอัปเดตข่าวสารได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง